สวัสดีครับทุกคน และนี่ก็อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับโอ้ เอาละฮะ ตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวผล Big Mom นะครับ เนื่องจากว่าเราเก็บ mastery ได้เต็ม 350 แล้วนะครับผมโคตรเหนื่อย โคตรอันตรายนะครับผล Big Mom นะครับในเกม Blox Fruits เนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตอน Big Mom เนี่ยเขาจะเป็นสายฟ้ากับไฟถ้าใครยิงกูเนี่ยเราเข้าด้วยเนี่ยไม่รับตี้กันวะ อ๋อไอพี cover ไอหอยหลอด
เออคุณฟัง
นะครับผม และนี่นะฮะมันก็จะกลายเป็นนางฟ้ากับเหมือนกับตัวไฟกับตัวนางฟ้าคือเป็นน้ำแข็งกับไฟนั่นเองนะฮะตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผมจากสายฟ้ากับไฟ เป็นน้ำแข็งกับไฟนะครับผมนะฮะและ ผลบิ๊กมัมเนี่ยนะครับผมจะสามารถ spawn ลูกน้องได้นะครับโดยมี gauge ตรงนี้ที่วิ่งๆอยู่นะครับผมนะ gauge spirit สีฟ้ากับสีแดง ถ้าเรากดคลิกนะครับที่เป็นช่องสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัว buff ซึ่งจะมี buff วิ่งไวนะครับเป็นตัวหมู กับดาวดาวนี่จะเป็น heal นะมันจะ heal อะไรไหม อุ้ยอันนี้ผมเป็นช่องโจมตีวิ่งไว หมูนี่ครับหมูครับมันจะเป็น buff วิ่งไวนะทำให้เราวิ่งไวขึ้น ส่วนดาวจะเป็น heal นะครับผมนะฮะช่องสีแดงเนี่ยจะมีตัวโจมตีทั้งหมด3ตัวด้วยกันจะมีเห็ด
Okay.
กบแล้วก็ต้นไม้นะฮะเห็ดจะทำ damage รอบตัวเป็นพิษนะครับผมกบจะทำการใช้ลิ้นดึงนะครับผมแล้วต้นไม้ทำการล็อกขาไม่ให้ไปไหนนะครับผม อย่างเช่นนะครับ มี ไอ้ไททันเกาะไททันเกวียนนี้มันวิ่งอยู่ครับเราก็ วางนะครับผม เพื่อล็อกเขานะครับไม่ให้ไปไหนเขาจะโดนล็อกนะฮะ ซึ่งสามารถใช้ combo กับตัวเห็ดได้แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่ามันสุ่มมันจะค่อนข้างน่ารำคาญนะครับผมเพราะว่ามันสุ่มออกมา ก็เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะเอาตรงไหนออกมานะครับผมนะฮะ เอาละครับผมอันนี้คือ skill ธรรมดานะครับคือ skill การคลิกซ้ายนะครับผมซึ่งแต่ละผลเนี่ยมันก็จะมีการคลิกซ้ายหรือไม่มีแตกต่างกันไปนะแต่บิ๊กมัมจะมีผลการคลิกซ้ายนะครับผมนะ โอเคจบไปแล้วสำหรับ skill คลิกซ้ายของเรา แล้วก็ต่อมานะครับ skill Z skill Z เนี่ยจะพุ่งเข้าไป แล้วก็ดูดมาแล้วก็ระเบิดกระเด็นแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก ก็ damage ก็ค่อนข้างอยู่ในกลางๆ แต่ว่าสามารถดูดมอนไกลๆได้อย่างเช่น ตัวคนตรงนี้นะครับไอพีทอยู่ตรงนี้ ผมจะเล็งตรงนี้ ผมสามารถเล็งแล้วก็ดูดมันมานะก็ระเบิดได้เห็นไหมครับผมนะก็ damage ก็อยู่ขั้นกลางๆนะครับผมไม่ได้แรงอะไรมาก ส่วนอันนี้เป็นไฟครับระเบิดไฟต้อง ยิงระยะไกลได้แต่ว่า ไม่ไกลมากนะ เพราะว่าไกลมากเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดน ผมจะดูระยะว่ามันขนาดไหนครับ X โคตรใกล้ <laughs> ต้องบอกว่าประมาณคืบหนึ่ง
ไกลมากไกลมาก
คือมันใกล้อยู่มันยิงใกล้อยู่ ประมาณคืบหนึ่ง skill ไฟนี้จะติดไฟด้วยนะครับผมแล้วก็จะยิงออกไปอย่างรวดเร็ว
ไกลจริง หัว
นี่ครับไฟแล้วก็ทำให้ลอยนะครับแล้วก็ติดไฟเผานิดนึงนะครับผมไม่มีอะไร skill ที่3ครับ skill C skill C เนี่ยจะเป็นท่าน้ำแข็งนะฮะจะเป็นพุ่งเข้าไปแล้วก็เตะนะครับผม แช่แข็งนิดนึงนะครับผมแค่นั้นเองไม่มีอะไร คือมันแบบทำให้ slow นิดนึงนะครับผมเอาจริงผลบิ๊กมัมเนี่ยค่อนข้างเล่นยากตรงที่ว่ามันพุ่งเข้าไปหาศัตรูหมดเลย ถ้าพุ่งเข้าไปแล้วโดนเนี่ยก็อันตรายอยู่นะ ต้อง combo ดีนะครับผม ส่วน skill F เนี่ยจะเป็น skill ทำให้บินได้นะครับผมนะการบินเนี่ยเราจะขี่ก้อนเมฆที่เป็นน้ำแข็งหรือว่าสายฟ้าขึ้นอยู่กับว่าเรากด F จังหวะที่ไอเกจเลื่อนเนี่ยมันลงช่องไหนถ้ากดเกจเลื่อนลงช่องสีฟ้าก็จะเป็นขี่ลูกน้ำแข็ง ถ้าสีแดงจะเป็นขี่ลูกไฟนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองกด F ตอนอยู่ช่องสีแดงมั่งอ่านมาขี่ลูกไฟนะครับก็ไม่มีอะไรส่วนความสามารถของสองขี่เนี่ย ไม่มีอะไรบินได้แค่นั้นเองนะครับผมนะครับเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของผลบิ๊กมัมนะครับผมนะ
Okay.
ต่อมา skill V เป็น skill ไม้ตายก็ยิงไกลได้ ความแรงก็ค่อนข้างแรงนะครับสามารถจี่ได้ด้วยเดี๋ยวลองมาดูนะครับผม ผมจะจี่มันอุ้ยไปไหนน่ะ แล้วก็ระเบิดนะครับผมลงเป็นไงเอาละครับต้นไม้ต้นนี้ครับต้นไม้ของเราเราจะทำลายมันพร้อมกับการจี่ <laughs> เดี๋ยวดู ต้นไม้โค่นจะเป็นยังไงพี่มาตัดต้นไม้โดยเฉพาะ skill V นี่จะเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงแต่ว่า cooldown นานๆนะครับผม
ไปเลย
จี่ครับผม ต้นไม้ของพ่อไปแล้ว
<chuckles>
หายไปเลย
หายไปเลย <chuckles>
เนี่ยคือมันแรงมากแล้วก็ระยะค่อนข้างกว้างนะครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าระยะมันขนาดไหนเดี๋ยวผมลองดูคนนี้ก่อนพี่ยืนอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวพี่จะยิงแบบจะยิงพี่ไม่ยืนดอกนี้ดอกนี้
ได้เลย อะไรอะไร
ดอกนี้นะเดี๋ยวพี่จะยิงลงดอกนี้แล้วก็ดูว่าแรงระเบิดอ่ะมันถึงไหม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
จัดไป
ไม่โดน
ไม่ถึง
ยังไม่โดนนะเดี๋ยวลองมาดอกนี้ดู เรามาลองดอกนี้ดูครับผมดอกเล็กๆนะครับเราจะดูว่าจะถึงหรือเปล่านะผม
ด้วยโดน
โดนนะฮะก็ระยะก็น่าจะประมาณตรงกลางนี้สมมุติว่ายิงเข้าตรงนี้นะครับก็จะโดนดอก3ดอกข้างๆนี้ นะฮะ
ใช่ใช่
ก็ระยะก็กว้างนะก็กว้างอยู่แต่ว่าไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ
Okay.
สามารถยิงไกลตอนโดนยิงที่แบบมันกระเด็นเนี่ยมึงขยับได้ไหม
ฮะ
ลองดิ
เอาลองดูลองดู ขยับไม่ได้พี่ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อ๋อถ้ายิงโดนก็คือจีต้นไม้ของพ่อไปแล้ว
ใช่ใช่มันล็อกตัวเลย
<laughs> ถ้ายิงโดนก็คือจีแล้วก็คือแบบจีให้เขาติดกำแพงไปเลยนะครับแล้วก็จะว่าแบบว่าโดน damage ให้สุดนะครับผมนะครับ ผมก็ดีไหมก็ดีอยู่นะแต่ว่าการเล่นเนี่ยคลิกไอช่วงคลิกซ้ายเนี่ย เราจะไม่ค่อยใช้ skill ตัว buff เท่าไหร่เพราะว่าอย่างเช่นดาวตัว buff เนี่ยก็ heal แค่ทีละ50ถามว่ามันช่วยยื้อชีวิตเราได้ไหมก็ยื้อได้แป๊บหนึ่งแหละไม่ได้อะไรมากแต่หมูเนี่ยค่อนข้างดีนะเพราะว่าหมูมันทำให้เราวิ่งไวขึ้น ทำให้เราหนีได้ไง แต่ว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะค่อนข้างใช้ออกแต่ตัวโจมตีซึ่งมันก็ไม่ค่อยออกไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ที่แรงที่สุดนะครับคือตัวพิษนะครับพิษนี่จะเป็นการฟาร์มให้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูการฟาร์มสักนิดนึงนะครับว่า มันฟาร์มยังไงนะครับผมป่ะแล้วก็ผลบิ๊กมัมเนี่ยครับผมเอาไปลอง PP แล้วก็ค่อนข้างยากมากนะ มันยากมากนะวิเพราะว่ามันต้องแบบว่ามันต้องกดล็อกให้โดนแล้วก็ต้องยิงให้โดนนะครับมันแล้วมันก็ท่าด้วยเนื่องด้วยท่าเนี่ยมันระยะใกล้ๆมีท่าไกลท่าเดียวก็คือท่าเลเซอร์แล้วใครยิงอะไรวะนะมันเป็นประภาคารเหรอ อะไรวะนะ
<chuckles>
นี่ฮะคือวิธีการเล่นมอนตรงนี้นะครับก็แบบว่า
ไม่รู้ผม
คลิกตรงแดงนะครับ เพื่อล่างมอนมากองกองรวมกัน คือมันก็จะไม่มีอะไรเลยครับล่างๆมากองกองรวมกัน พอล่างมากองกองกันเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะกด V หรือว่ากด skill Z X นะครับ เพื่อทำการโจมตี อะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะมันก็จะฟาร์มดีอยู่นะครับผมสำหรับการฟาร์มแต่ว่า PP เนี่ยผมไม่ได้เลยนะ PP นะครับ แต่ถ้า PP เนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่กว้างๆเนี่ยผมว่าก็ได้อยู่นะครับไฟไหม้ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับผม ตายเลยแป๊บเดียว นะฮะ แต่ skill V ข้อเสียคือแบบ มัน cooldown นานมากเพื่อนๆ แล้วก็ผมไม่อยากได้ buff เลย buff มันค่อนข้างไม่ดีนะ นี่จริงๆตอนระเบิดอ่ะคือแรงสุดแล้วนะครับ เราไม่ต้องจี่ยาวๆก็ได้ถ้าเกิดว่าฟาร์มมอนนะ ก็แค่จี่แป๊บเดียวแล้วก็ ปล่อยนะครับ เพื่อให้มันเกิดการระเบิดนะครับ รุนแรงอย่างแท้จริง นี่นะครับผลบิ๊กมัมนะครับ หรือว่าที่เรียกใน เรื่องวันพีซว่าผลโซโซ หรือว่าผลโซลูโซลูนะครับผม ซึ่งความสามารถในการ์ตูนเนี่ยเขาจะเป็นการผ่าตัดแยกส่วนจับเปลี่ยนวิญญาณถ่ายทอดวิญญาณอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นการ เพิ่มอายุไขหรือว่าดึงอายุไขออกมา หรือว่าจับวิญญาณไปใส่สิ่งของอะไรเงี้ยครับ ซึ่งบิ๊ก สัตว์เลี้ยงต่างๆของบิ๊กมัมเนี่ยหรือว่าสิ่งมีชีวิตของบิ๊กมัมเนี่ยเหมือนกับว่าเขาถอดวิญญาณจากอีกร่างหนึ่งมาใส่อีกร่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้ร่างนั้นอ่ะจะกลายเป็นข้ารับใช้กันไปเลยนะครับผมนะครับ มันก็จะกลายเป็นซุดกับโพเมเทอุสที่อยู่ในการ์ตูนนะครับ ซึ่งในเกมเนี้ยผมเรียกว่า Angel กับ Demon แล้วกันเพราะว่ามันเหมือนมากเลยนะฮะไอตัวน้ำแข็งเนี่ยก็มีวงแหวนอะไรวะน่าโคมคามโคมคามหลาย <laughs> บ้าบอคอแตกนะครับผมพี่มานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับรอบต่อไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรหรือว่าเป็นลงดันอะไรนะครับเดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะจ๊ะ อีกอย่างวันนี้ โดนใครมาวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
ได้จีว่ะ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 ได้จีแล้วเหรอ
ใครจีแล้วนะ
ลูกเสือจีผม
ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยร่างเล็กร่างเล็กร่างเล็กแล้ว
พี่มันหายไปไหนหรอ เฮ้ยมันเล็กก็เหรอ
ร่างเล็กแล้วร่างเล็กแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นอะไรวะ
ไป
มึงเสือตามมึงเสือตาม ตามมัน
ไม่เจอหรอกเจอหรอกไม่เจอหรอกไม่มีทางเจอหรอก ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกถ้าฮาคิไม่ไกลอ่ะไม่เจอหรอกไม่มีทางเจอหรอก
ไม่ไกลดิไม่ได้เอาเวลอะ
<chuckles>
ไปรีบอสดิ
นี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนนะเอออยู่ไหนวะ
<laughs> ไวจัด
<chuckles> ไหน
ช่างมันรีบอสดีกว่า
รีบอสไปไปรีบอสไป รีบอสไป เข้าที่ด้วยเข้าที่ด้วย
<laughs>
ฟลามิงโก้ผมต้องการมาก มัน30 นาทีเลยอะ
ดอกแว่นไหมนะ
แหม คนได้แหม <chuckles> เหลือจะเชื่อ จึ๊บ
เอานะ
เราจะตีกันไหมพี่รับผมไหมยัง
หนึ่ง อะไรนะรับแล้ว
เร็ว
รับแล้ว
อ่าได้
ขังมันกักขังมันลูกเสือจัดการมัน
ก็มาหลอกหลอกข้านะ
ให้มาจัดการ ใครจะไปรีบอส
ไม่รีโมทแล้วไปแล้ว ออกไม่ได้ด้วยออกไม่ได้ออกได้ละ
เอาไว้
แม่งลากมาห้าดีกว่าห้องปิดตายเวรกรรม ตาย
ลากมาฆ่าห้องปิดตาย
อย่างเกรียนเลยอันนี้เกรียนจริง ทุเรศจัด
ใครก็จะรีบอสกันบ้าหรือเปล่า โคตรเปลืองตังค์
อ่า หาไม่เจอสินะ
เจออาชีพผมไกลแล้ว
เฮ้ย